สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดูสวนนะครับมา เที่ยวชมนะครับสวนปู่เนานะครับหลังจากเอาใช้ ปุ๋ยจากธนู ในการฟื้นฟูต้นทุเรียนเล็กที่เหลืองเกร็งไม่แตกยอดนะครับ นี่นะครับ แบกปุ๋ยขึ้นไปใส่ด้วยครับ นี่ปู่เนาอายุเท่าไรแล้วนี้
74แล้ว
74นะนี่ครับดูไว้ยังแบกปุ๋ยเก่งเลย นี่ ครับ ส่วนนี้ตั้งอยู่ที่หมู่
หมู่17
17 ตำบล
หินเรือ
รับรอนะ
มันรอบ
บ้านหินเรือ นี่ครับ ของปู่ทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นนะครับนี่
ทั้งหมดก็โซ่เหล็กใหญ่ก็โซ่รวยได้
200 ต้นนะ
ครับ
นี่นะครับดูนะครับ70 กว่าแล้ว นี่แกแบกปุ๋ยขึ้นไปใส่ด้วยนะครับ มาชมทุเรียนของแกนะครับเดิมด้านบน ที่ไม่แตกยอดนะครับแล้วก็ ใช้ปุ๋ยจากธนูในการฟื้นฟู นี่ไม่จ้างคนงานแบบมาของโบ
ไม่ได้จ้าง
นี่นะครับก็หน้าสวน อยู่บน ยอดเขาเลยครับ นี่เขาเรียกเขาอะไรเขาอินเรือ ชื่อเขา
ฮะ
ชื่อภูเขานี้เขาเรียก
เขาไม่มีชื่อแล้ว หินเรือนั่นแหละ
ภูเขาอินเรือนะครับ นี่นะครับ เกษตรกรนะครับการทำ สวนทุเรียนนะครับ บนยอดเขาเลยนะครับ นี่นะความ ยากลำบากของ เกษตรกรที่ทำ สวนทุเรียนนะครับนี่นะ กว่าจะได้ทุเรียนมานะครับไม่ใช่ง่ายนะครับนี่ ครับ มาชมการแก้ไขของ ปูเน่านะครับโดยใช้ กลุ่มปุ๋ยจากธนูนะครับในการ ฟื้นฟูทุเรียน นะครับ อายุเป็นเพียงตัวเล็กปูนะ
ตัวเล็กครับ ทำตามหน้าที่นะ
นี่ ตอนนาทีไม่จ้างใครด้วย ครับทำเองหมด นี่ เดินไม่มีเสียงหอบเลยอ่ะ ผมหอบแล้วดิ
แล้ว
เราไปดูนะครับว่าที่แก ฟื้นฟูมาระยะ1 เดือนนะครับ จากการไม่แตกยอดแตกใบ นะครับ นะ เรียนใหญ่ก็อยู่ด้านล่างนะครับนี่นะครับ
เนี่ย ตอนนี้ก็ไปของคุณเป้
ครับ
เนี่ย
นี่ครับเดิมของ
อยู่ตอนนั้นเราอย่าตายอยู่เลยนี่
ปูเหลืองแล้วก็ไม่แตกยอด
โอ้ยอดแล้วเนี่ย
นี่ออกยอดแล้วนะครับนี่ นะครับ เห็นนะฟื้นฟูด้วยปุ๋ยจากธนู นะครับ ขึ้นหนังไหนปู
ฮะ
ขึ้นหนังไหน
นี่คือหัน
นี่นะครับ
นี่ใส่คุณเป้เนี่ย
นี่นะ
แบบนี้ก็ใช่
นี่ครับแกก็แยกใส่ทดลองดูนะครับว่า นี่นะมาใส่ของกาจากธนูนะครับฟื้นฟู นะครับเดิมไม่แตกยอดแตกใบแล้วก็เหลือง เราไปชมต้นเล็กๆข้างบนอีก นี่ครับ
นี่ก็ผิดปัจจัยหินเหนื่อยถ้าผมไม่หินเหนื่อยเลย
งั้นต้นเล็ก
เอายอดแล้ว
ออกยอดแล้ว นะครับเดิม รอบก่อนเหลือง นี่นะครับนี่ นะครับปู่เนาก็ นะครับ ใช้ สายมาไล่ปุ้ยแหละปูนะ
พี่วันแล้ววะ
เดือนหนึ่งได้แหละปู
นี่นะ เดินได้แล้วเนี่ยนี่ของคุณของพื้นเนี่ย
นี่นะครับเดิมเหลืองไม่แตกยอด นะครับแล้วก็ปู่ทดลองใช้นะครับเพราะว่าปู่ใช้ หลายปุ๋ยหลายสูตรแล้ว
แต่ที่นี่มาตลอดแหละ
นะครับไม่เดินยอดเลยนะครับนี่ ดู เนี่ยปูนะ
แบบนี้เอายอดดีแน่
ประมาณเดือนแล้วเนี่ย
เดือนได้แล้วนะ
ครับเดือนได้เลย นะครับดูนะครับฟื้นฟู นะครับจาก ปัญหาทุเรียน
บนก็ออกเดี๋ยวบนงูได้ ไปทางนั้นเลย เดี๋ยวต้องถิ่มออก
ดูครับ ปูเนา70 กว่าแล้วนะครับนี่ นะครับอยู่บนยอดเขานะครับ ไม่ธรรมดานะครับสวน ชาวสวนทุเรียนที่ บ้านหินเรือ นะครับ นี่นะเดิม เหลืองแล้วก็ใบปรับสภาพเขียวแล้วก็ยอดเริ่มแทงมาแล้วนะครับนี่ นะครับ
ช่วยนะไม่ช่วย
นี่ครับ
นี่ผมท้ายคุณแหล่ที่ว่าไม่เอายอด
นี่นะครับ เนี่ยฟื้นฟูด้วย1233แล้วก็ตัวปุ๋ยเชื้อ นะครับ
นี่ก็ออกเลยเนี่ย
นี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่จากเดิม
ตัวนั้นคุณท้าให้คุณ
กันได้ที่ไม่แตะก่อนท้ายไว้นะ ถ่ายไว้ดูตัวอย่างแล้ว
เนี่ยตัวนี้ต้นนึง คุณท้าให้คุณไม่มียศเลย
ครับในตรงไหนปูที่ไทย
อ้อแล้วนะอ้อแล้วนะ
นี่ไม่มียอดเลยนะ
ตอนนี้ไม่มียศเลย
วันนั้นที่ผมมารอบก่อนเรื่องปึ๊ดเลย
นั่นแหละเรื่องใจเจ๊ง
นะครับนี่
แต่ลองชงเจ๊ง
นะครับ
เปลี่ยนซี่น้อยๆนั่นแหละถึงมายศก็เปลี่ยนซี่
ครับ นะครับ ทราบว่าพอใจไหมถ้าว่าออกมาเป็นนี้
พอใจ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
นี่ นะครับ ปู่แกก็ใช้มา หลายสูตรแล้วไม่เคยแตกยอดสักทีหนึ่งนิ่งมาตลอด นี่นะครับ
ตัวนี้เหนื่อยอย่างแรงอ้อยศแล้วนั่น
ตอนนี้ทีจะตายอะไรวันนั้นนะ
โผไส้ครับโผไส้แล้วก็มันพ่นตกคุกซี่
นี่ครับ นี่นะฮะ ด้านล่างนะครับแตกหมดแล้วนะครับ
ตัวนี้ก็ช่วยเลย ตัวนี้ตอนเดียว ครับตอนนี้ตอนเดียวที่ว่าตายแน่ อยู่อะไรก็ไม่ได้
ครับ นี่นะครับดูนะครับการ
ตัวนี้ไม่ต้องอยู่ทูบตายแน่นอน
ฟื้นฟู ครับ
ตายเลย
นี่นะ เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า นะครับจากอาการของทุเรียนนะครับ ระบบ รากไม่ดีนะครับ รากกินอาหารไม่ได้นะครับแล้วก็มาฟื้นฟูด้วย ของปุ๋ยจากธนูนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าระยะ1เดือนนะครับ ระยะ1เดือนนะครับที่ปูใส่ไปนะครับ ก็เห็นผลนะครับตอนด้านล่างๆก็เหมือนกัน นะครับ
นี่ไม่ไหวเลย ตายในตัวนี้
เอาไม่ตายแล้วพูดสวยเลย ใส่ปุ๋ยเจือกันนั้นไปนะเดี๋ยวปักเดียว
ไส้จนโคนดำนะ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวรอเวลามันนะ
อย่าปืนท่อนก็นะ
เดี๋ยวเพิ่งท่อนกับ
ซัก ตั้งแต่เดิมเลย นู้น
ลองปุ๋ยเลยนี่ปูเห็นแล้วใจ
อารมณ์ลงสุด ไม่ใช้ได้
แค่เดือนเดียวฮะ
ใช้ได้ใช้ได้อยู่ โอ้ดีนะ
จะเรื่องไปวัดได้แล้ว นะครับ นี่นะครับดูนะ
แต่ตั้งแต่รูปที่รูปเดิมๆนั่นน่ะแต่ตั้งกันนั่นแหละ
ครับ ที่ผู้ส่งไปหานั้นมัน
เลยตอนนั้นเลยเรื่อง
เรื่องไม่มียอดเลยคอยจะตายอย่างเดียวครับ นี่นะเห็นไหมครับ ฟื้นฟูระยะแค่1 เดือนด้วย นะครับ การ เป็นแนวทางนะครับในการหาฟื้นต้นทุเรียนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ดูนะครับ คุณปู่นะครับ ที่นี่คือเขาเรียก คุณปู่เนานะครับ
ขึ้นมาเลยตอนนี้ที่ว่ารูมอยู่กว่าผืนคนใต้คุณเลยนี่ทราบว่าแต่ยังไม่เอายอตีแต่ว่าใบเปลี่ยนแล้ว
ที่ว่า ครับ
นี่จะใส่วันนี้ลาวอยู่นี่
นี่ปู่ก็ไม่ได้เอาไปใส่ต้นสวยๆนะครับ ลองปุ๋ยโดยใช้ต้นที่ว่าจะตายอยู่นะ แล้วก็ปู่ลองมาใส่นะครับ นี่ นะครับ แตกยอดมาแล้วนะครับนี่เดิมอาการนะครับ ใบเหลืองแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ
ทีนี้ตัวเหนือดับซ่อง
ครับ อันนู้ก็
ตอนนี้เลยอย่างเนี้ยดับซ่องว่าจะตายไม่ตายเลยเปลี่ยนสีหมดแล้วนะคุณเล่นะผมก็ว่าเลือกคุณได้คุณเลือกจ้อยแล้ว
นี่ ครับ
เลือกจ้อยเนี่ย
นี่ก็เริ่มแตะแล้วนะเปล
แต่เลยแล้วคีรับแต่เลย
่ยนสีใบเริ่มกินอาหารแหละนะครับ นี่นะครับ เริ่มแตกมาแล้ว
ทีนี้มันต้องเลยช่วยๆนี่มีคนนี้ช่วยๆแหละ
นะครับ ครับ
ตอนนี้ตอนที่ว่า อ่อนอยู่ที่ว่าเหนื่อยอยู่กว่าเพื่อน
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนะ ครับ
เหนื่อยอยู่
นี่นะครับก็
แต่ตอนนี้ต้นนู้นสามต้นที่ได้ไปให้คุณนะคนเปลี่ยนสีหมดแล้ว
เป็น ที่ ครับ นี่
น้องเอายศแล้วนะ
ครับนี่หอยอดนะครับแล้วก็ตอนนี้
นั้นก็ตอนนั้นก็ไม่มียศเลยเหมือนกัน
นี่นะครับ
อยู่แล้ว
ปัญหาเรื่อง ต้นทุเรียนไม่กินปุ๋ยนะครับ นี่นะมาแก้นะครับ เพราะว่า ผู้ลองเฉพาะต้นที่จะตายอย่างเดียวนะปุ๋ยกับผมนะ
นี่ครับความเราตอนนั้นอย่างเดียว ใส่นะใส่หมดแต่ว่า พยายามเน้นมาต้นที่เหนื่อย
ตอนที่เหนื่อยที่แย่ๆ
ครับต้นนู้นต้นหนึ่งต้นนู้นต้นหนึ่งหมดจึงได้ไปคุณนะที่ว่าเหนื่อยอย่างเดียวคุณเลยรูปเดิมนะมันเละไม่ได้เลยแล้วนี่
นะ ครับ ครับ เลยพอใส่ตึงฝืนหมดเลยนะ
ฝืนเลยครับฝืนไม่ใส่อื่นเลยดีนะ
มีใส่อื่นนะ
ผมอยากจะลองนี่ใช่ไหม
ครับ
ผมไม่ใส่อื่นเลย
ใส่อื่นใส่อื่นเลยไม่ให้มันเดินอยู่เลย
ตอนนั้นเราว่าติดลังเอากับคุณเลยผมไม่ใส่อะไรเลย
ครับนี่ตอนนี้ดูแต่ไหนมาตอนใหญ่แต่ว่าไม่แตะนี่แตะมาแล้วนี่
นู้นต้นนู้น เปลี่ยนสีกันเว้ยเรื่องต้นนู้นต้นนู้นก็เนี่ยแต่รู้ก็อย่างเหนื่อยนะเหนื่อย
ครับ
แต่ก็ดูว่ามันจะดูดีขึ้น
เริ่มปรับนะปุ่น
ครับ
บอกว่าพ้นเหมือตกเยอะด้วยปุ่นนะ
หมดแหละใส่ถึงกับไล่ไล่ถึงกับไล่
ใส่ถึงกับไล่ยุติชันที่ควรนะครับ
เรื่อง
นี่นะครับก็ นะครับมาเป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับ ของ
ไม่เอาเลยแล้วนี่ไม่ซ้ำยศอ้อมแล้วนี้
คนเกษตรคนต้องสู้นะครับ ซึ่ง มาตาม
นี่ตู้ไปแล้วด้วยตอนนี้
ผลงานนะครับ ในปูเป็นปีแล้วนะ
นี่ปีแล้วปีว่าเลยล่ะ
นี่ไม่เดินนี่เพิ่งมาฉายปุ้ยนี้แหละนี่ยอดเงาะมากเลย
อ๋อแล้ว
นี่ก็เดี๋ยวบำรุงเรื่อยๆครับ
นี่ลูกปีนี้ แอบไว้เพิ่มตายว่าไม่ตายมาแล้วเนี่ยไม่ตายแล้ว
โน นอนกินยอดนะยิบอ้อที่นู่น
โอ้ยอดฮะ
อันนั้นนอนกินยอดนะ
โอ้นี่นอน นอนนี่ตายแล้วนี่ ตายแล้วแค่แล้ว
ครับ นี่นะครับ
ตัวนี้ที่เหนื่อยอยู่กับที่เหนื่อยแรงแรง
ครับ ซึ่งผู้ว่าระยะนี้ฝืนฟูแบบนี้ผู้ว่าจะได้ไหมปุ้ย
ฝืนเลยนี่ฝืนเลยครับไม่ตายไม่เลยเนี่ย ไม่ตายแล้ว
ครับ ถึงปุ๋ยที่เอามาฟื้นฟูที่ปู้ใช้ที่ผ่านมาใช้แล้วไม่เดินไม่กินปุ๋ย
อะไร
ถึงปู้ว่า โอเคไหมปุ๋ยนี้
ผมว่าใช้ได้ครับใช้ได้อยู่จะ 100% หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าใช้ได้อยู่
ครับ เนี่ย ครับ ใช้ได้นะขอเห็นพ้นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
ใช้ได้ โอเคครับ
ครับนี่ก็เพิ่งใช้แค่ครั้งเดียวนี่นะ
นี่ก็ขึ้นมา นั่นแหละใส่
มาทดลองนะครับ
อ๋อดี
ครับ
ยอดดี
นะครับ อะไรก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube แบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับนี่เจ้าของสวนครับปู่เนานะครับอายุ70 กว่าแล้ว ปู่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
สำเนาแสงสุวรรณ
ปู่สำเนาแสงสุวรรณนะครับหรือฉายาปู่เนานะครับแห่งบน ตีนเขาของหินเรือนะครับนี่ตีนเขานะครับบนเขายังมี ผู้เฒ่าอีกครับผู้เฒ่าเฉียบนะครับอยู่บนเขา นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ